สวัสดีเด้อจ้าเออ Tutaphafan ค่ะพ้อกันอีกแล้ว อยู่สวนหลังบ้านจ้า นี่ค่ะเบิ่งเอ้ยเนอะมื้อนี้เอ้ยเนอะเว้าเรื่องเตอเรื่องกระติบข้าวกระติบข้าวค่ะ กระติบข้าวเหนียวเฮาเนี่ยจ้ะอันนี้รุ่นน้อยเนาะค่ะเนาะนี่จ้ะงานสานงานฝีมือเด้อค่ะ งานหัตถกรรม งานฝีมือ ซื้อมาแต่อันตลาดนัดบ้านเฮานี่บ่พันนี่ก็เอ็ดคักคักค่ะ เบิ่งเพิ่นสานกันนะไม้เนาะค่ะเนาะโอ้ยเอ้ยก็ว่าพันเอ็ดคักขนาดก็อยากก็เลยอยากโซเบิ่งค่ะ เบิ่งฝีมือปานนี้เด้อค่ะนี่ก่อนนำมาเป็นกระติบข้าวได้นี่ก็ได้ อันนี้รุ่นน้อย อันนี้ก็ตัวตัวกระติบเนาะค่ะ แล้วก็ฝากระติบแม่นบ่ใส่ข้าวเหนียวเนาะค่ะเนาะแล้วก็มีสายสายพายเนาะค่ะอันนี้ก็เว้าเรื่องกระติบข้าวเด้อค่ะเด้อติบกระติบข้าวกระติบเสิร์ฟข้าวค่ะงานฝีมือ อันนี้ก็เป็นอันที่ตั้งเนาะค่ะเนาะตั้งอันก้นพันเนาะค่ะเนาะก้นกระติบบ้านเฮาก็ว่าก้นกระติบแม่นบ่อันนี้เอ้ยแฮ่งหลงเบิ่งค่ะลางเทื่อพันคนมาอยู่ไกลบ้านเนาะค่ะเนาะคิดฮอดบ้านเพราะว่ามาเห็นอันกระติบข้าวเหนียวนี่ก็มีความสุขเด้อค่ะแม่นบ่นี่ค่ะเอ้ยว่าเพิ่นก็เอ็ดคักเด้อค่ะเอ้ยซื้อมาอยู่ตลาดนัดบ้านเฮาเอ้ยได้ซื้อมา ซื้อมาหกอันค่ะ ก็เฮอเฮอคนรู้จักไปอีกสองอัน ก็เลยเหลืออยู่สี่อัน ก็เลยเอามาลงเบิ่งค่ะคือนั่งอันนั่งตากแดดเลย คือฮอดบ้านเนาะค่ะเนาะกินข้าวเหนียวจกข้าวเหนียวแต่ว่าอันนี้มันเป็นรุ่นน้อยรุ่นใหญ่ก็มีแต่ว่าเอ้ยบ่ได้เอามา รุ่นน้อยอันรุ่นใหญ่รุ่นขนาดกลางเนาะค่ะ อันนี้ก็เหมาะสำหรับอัน สำหรับอันต่อขนเนาะค่ะเนาะอันนี้ เอา อันนี้รุ่นนี้ก็ตุ๊กตากับอัน โซกระติบข้าวเหนียวค่ะ จะนำมาบ้านเราเว้าเตอนี่อันนี้ กระติบข้าวเนาะค่ะเนอะใส่ข้าวเหนียวเด้อบ่เสิร์ข้าวเหนียวก็ คนบ้านนอกนี่มันก็เสิร์เงินเนาะค่ะเสิร์เงินเสิร์เตออัน เก็บเงินเก็บเตอก็เป็นออมออมอันกระปุกออมสินคือกันเด้อค่ะนี่ คนสมัยเก่า เห็นแต่ยายเอ้ยตุ๊กตาดอกมันอันเสิร์อัน กระติบข้าวบัดนี้แล้วเอาเงินเสิร์เก็บไว้ค่ะ เอา อันนี้ก็เบิ่งบ่พูดเหรอกี่ฮอดบ้านก็เบิ่งอัน เนาะค่ะเนาะเบิ่งกระติบข้าวแม่นบ่เห็นกระติบข้าวก็มีความสุขค่ะ อันนี้ก็แบบสไตล์เอ้ย Tutaphafan เด้อจ้า กระติบข้าวจ้ะ กระติบข้าวเหนียว